สวัสดีค่ะ พามาลงมาเล่นหิมะอีกแล้วนะคะ พายุหิมะผ่านไปได้ เมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้ อากาศนิ่งไม่มีลมค่ะ หิมะก็ยังขาวสะอาดอยู่เหมือนเดิม วันนี้ ตรงนี้ดีหน่อยนึงที่มาหาวิธีลุกจากกองหิมะแล้วก็ คือทำเป็นหลุมเอาไว้ค่ะ ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ จะลองคว่ำหน้านะคะ มีน้องคนนึงบอกว่า น้องเขาอยากจะเมบภาษาอีสานคำว่าเมบก็คือ คว่ำหน้าไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนหมุนมาทางนี้กันนะคะ นี่ หมุนมาคว่ำหน้ากล้องหน่อยนึงค่ะเนี่ย จะลองทำแบบนี้ค่ะนี่เอ๊ะมองไม่เห็น เดี๋ยวแง หน้ากล้อง หน่อยนึง นี่ค่ะ เนี่ยค่ะน้องเขาบอกว่าน้องเขาอยากเมบ เมบภาษาอีสานก็คือคว่ำหน้า เอาข้างบนออกไปก่อน จะลองนะคะ ไม่ได้ดั่งใจเลย วิวไม่ได้ดั่งใจคราวนี้จะลองค่ะ แมสก็ดีอย่างหนึ่งมันทำไม่ กันไม่ให้หิมะเข้าไปในจมูกค่ะให้ลองสิอึ๊บ เฮ้ยดีจัง ไม่ยุบ ไม่ยุบค่ะ ไม่ยุบ ดีค่ะ ไม่ยุบเหมือนกับทิ้งตัวลงแบบนี้ไหนลองสิ ลองอีกครั้งสิ นั่นนะคะ บางคนเขาทำท่าว่ายน้ำ แสดงว่าทำสโนว์ ทำผีเสื้อได้ ไหนลองสิ ให้เขาแข็งหน่อยนึงค่ะ ให้หิมะ แข็งนิดนึง อย่าลืมนะคะ ท่านพี่ๆน้องๆทุกคน ขยันลงคลิป ให้สม่ำเสมอลงได้ทุกวันลงไปเลยค่ะ จะดูว่าจะรับน้ำหนักไหวไหมเนี่ย ลูกสาวอ่านหนังสือสอบค่ะก็ไม่มีใครมาถ่ายวิดีโอให้ ไม่กล้าที่จะไปตรงนั้น ยังกลัวอยู่ ที่กลัวนั้นก็คือ แก่แล้ว ยังปวดตรงนี้ แขนข้างนี้ มันเคลื่อนไหวได้ ไม่ตลอดนะคะ อายุแก่แล้วกลัวจะเป็นลมในกองหิมะ ค่ะ ก็เลยต้องเล่นอยู่ ขอบขอบทางเดินเนี้ยค่ะ นี่ น่าจะได้แล้วเขาเรียก Snow Angel มั้งค่ะ นี่ เหลือเชื่อไหมคะ ไม่มีใครมาเล่นเลย ไม่มีใครมาเล่นหิมะจริงๆค่ะ แต่คิดว่าเขาคงมองออกมาทางหน้าต่างอะค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ห้องอยู่ตรงนี้ค่ะ ลูกสาวมองมา ก็เห็นถ้าหากเกิดอะไรขึ้น ง่ายกว่า ง่ายกว่า ง่ายกว่านอนแบบนี้ค่ะ คว่ำหน้าค่ะ จะลุกขึ้นง่ายกว่านอนแบบนี้ อึ๊บ นี่เห็นไหมคะ ลุกแบบเนี้ย ยาก ยากมากเลยอ่ะ พลั่วไม่มีด้วย เขาใช้พลั่วตักหิมะอยู่ตรงนั้น ยากแล้วค่ะ ยากแล้วตอนเนี้ย นี่ ยากแล้ว นี่ นั่นน่ะ ยาก โอ้ ลองสังเกตนะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม โอ้โห น้ำแข็ง หิมะเข้ามาในเสื้อ อุตส่าห์เอาคลุมแล้วนะ มันจะปวดค่ะ หิมะ ถ้ามาโดนผิวแล้ว มันจะปวดค่ะ อุตส่าห์เอานี้คลุมแล้วนะ คราวนี้จะลอง ไม่ไหว ยุบยังยุบอยู่ค่ะ ยุบอยู่ จะทำแบบนี้นะคะ นอนลงเบาๆ จะได้ไม่ยุบ หนึ่ง นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว ไม่ได้ มันสูงไม่เท่ากัน เนี่ยค่ะ จะทำแบบเนี้ย เอาใหม่ โกยมาใหม่ค่ะ ดูความขาว ขาวยังขาวสวยอยู่ เหนื่อยนะคะเนี่ย มันเหนื่อย แต่สนุก เมื่อตอนที่ทำเอาวิดีโอลงช่อง YouTube ปีแรกค่ะ เชื่อไหมคะว่าไม่รู้วิธีที่จะไปตอบคอมเมนต์ ทำไม่เป็นเลย มาทำเป็นก็จำไม่ได้แล้วค่ะ มาทำเป็นเมื่อ1 ปีผ่านไปแล้วนะคะ คอมเมนต์ไม่ได้ตอบเลย ซึ่งคิดว่าการตอบคอมเมนต์เนี่ยสำคัญมาก มากๆเลยค่ะ จะทำให้ได้ เอาใหม่ ตรงนี้มันเอียงไงคะ มันเอียง ครั้งลองอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยเหมือนเป็นพื้นเสมอนะ แต่พอล้มตัวลงแล้วอะ ตรงนี้มันจะถล่ม เนี่ยค่ะ เออได้ ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว นี่ไง โอ้โห นี่ <coughs> ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว อึ๊บ นั่น เหนื่อย ที่ผมเนี่ย พอเล่นไปนานๆค่ะ หิมะที่เกาะที่ผม มันจะก่อตัวเป็นน้ำแข็ง เหมือนลูกตุ้ม ดึงผม กี่นาทีแล้วเนาะ กี่นาทีแล้ว มองไม่เห็น ตาก็ไม่ดี นี่จะเล่าให้ฟังที่ว่าไม่รู้วิธีเข้าไปตอบคอมเมนต์ จนกระทั่งตอนหลังนะคะ รู้วิธีเข้าไปตอบคอมเมนต์ ก็ไปเห็นน้องคนหนึ่งเข้ามาถามเกี่ยวกับสะเดา ในคลิปที่เก็บสะเดาไปเก็บใบสะเดามาตากแห้งนะคะ เพื่อที่จะเอามาที่นี่แหละ น้องเขาก็ถามว่า กินแห้งๆหรือว่า จำคำถามน้องเขาไม่ได้แล้วค่ะ โอ้โหเป็นปี ถึงได้มาตอบ แล้วก็ จะมีอีกคนนึง ไปคอมเมนต์ในคลิปที่เป็นดอก มนจำปาค่ะ ตั้งแต่นั้นมาถึงได้รู้วิธี เข้าไปตอบคอมเมนต์ค่ะ แต่ทุกวันนี้ ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะ ที่ ตอบคอมเมนต์ช้าจริงๆ ตอบช้าจริงๆเพราะว่า พูดไปมันก็เหมือนคำแก้ตัว รถบรรทุก เหมือนรถขนทรายแต่ไม่ใช่รถขนทรายโหอากาศดีมากเลย ตอนนี้พอหิมะ ตกมานี่ก็คือวันที่3หลังจากมีพายุนะคะ ความอัดแน่นนะคะมันจะแน่นกว่าวันแรกเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยกดอย่างเงี้ยยังไม่ยุบเท่าไหร่โอ้โหวันแรกเนี่ยกดอย่างเงี้ยหวบลงไปแล้วนะคะ เนี่ย เสียดายมองไม่เห็นจะลองขุดตรงนี้ให้ดู พอขุดไปอ่ะ มันจะเป็นสีออกฟ้าๆเนี่ย เนี่ย จะเป็นสีฟ้า สีสวยมากเลย นั่นนะคะ น่ะจะเป็นสีฟ้านะ โอ้ สวยมาก อยากลุยตรงนั้นแต่ใจไม่กล้าเพราะว่ามันจะต้องถือโทรศัพท์ด้วยแล้วเดินด้วยค่ะกลัวว่า ล้มกลัวจะเป็นลมและอีกอย่างหนึ่ง ห่วงโทรศัพท์ด้วยค่ะ <laughs> เนี่ย มันปั้นไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นสโนว์เบาแบบเนี้ยแห้งแบบเนี้ยค่ะ ปั้นไม่ได้ มีน้องเขาถามว่า ตอนที่ทำแบบเนี้ยค่ะ ตอนที่ทำแบบเนี้ย มันเหมือนอาบน้ำฝนไหม มันไม่เหมือนค่ะจะว่าเหมือนอาบทรายไหม ก็ไม่เหมือน เหมือนอาบทรายไหมก็ไม่เหมือนเนี่ยเริ่มแล้วค่ะเริ่มเกาะผมแล้วต่อไปมันจะ หนาขึ้นหนาขึ้นแล้วเป็นน้ำแข็งเสื้อนี้ก็เหมือนกันค่ะ มัน คล้ายน้ำตาลทรายอ่ะ แล้วมันคล้ายโฟมมันบอกไม่ถูกค่ะ แต่จะมีกลิ่นที่บริสุทธิ์ค่ะ แล้วลองดูสิว่าขาวขนาดไหนอ่ะขาวสะอาดมากค่ะ สะอาดจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชมนะคะ ถึงจะเป็นคนแก่แต่ก็ยังชอบเล่นหิมะนะคะ มันเป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเอง หิมะแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีอยู่บ่อยๆนะคะ ก็ลองดูสิคะว่าไม่มีใครมาเพ่นพ่าน ไม่มีใครมาส่งเสียงรบกวนเลย จะมีแต่เสียงรถซึ่งก็เป็นเสียงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ มีโอกาสเช่นนี้ก็ต้อง คว้าเอาไว้ค่ะ ก็ต้องลงมาเล่น พรุ่งนี้ก็ยังเล่นได้ค่ะ วันจันทร์ก็ยังเล่นได้ค่ะ ค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่อย่างปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ <laughs> ปิดไม่ได้ ใช้เนี้ยค่ะแตะ